สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดานิส
อ่าพบกับคุณครูพาเที่ยวกันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะลูก
คลิปนี้เราจะไปกันที่ อุทยานแห่งชาติ
ตากสินมหาราช
ตากสินมหาราชครับ อ่าเรา น่าจะ
โอเคลูกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตลไอตลาดอะไรนะ
ตลาด
ดอย
ตลาดดอยมูเซอร์
ดอยมูเซอร์ของ
ของระหว่าง
ระหว่างทางนะ
ระหว่างทางแม่สอด กับตาก อืมมันจะมีทั้งขาเข้าแม่สอดและขาขาเข้าขาลงออกตากนี่แหละเออ
อ่า ขาลง
มีทั้งใหม่และเก่าเออ
มีทั้งของฝั่งใหม่และเก่า
ดีมาก ถ้าใครมาแถวนี้นะครับ
มีพวกผักผลไม้เยอะมากเลยค่ะ
อืมอืม work เลยโอเค
นะลูกนะโอเคเดี๋ยวเราไปเลยลูกไปเลยค่ะ
ไปไปไปเดินทางลูกไป
โอเค
ครับเมื่อวานก็ จากด่าน เก็บค่าบริการนะครับ เข้ามาถึง ทางขวามือก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ ลานห่มดาว ก็ ก่อน ทางเข้า ก่อนป้ายครับ อืม มันจะมีหนึ่งลานเป็นลานแรก แล้วก็ขี่เข้ามา แล้วก็ ขี่เข้ามานะครับ อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หกโมงเช้า มีหมอกฟุ้งครับ หมอกฟุ้ง อากาศเมื่อคืนประมาณ ยี่สิบ องศา นี่ครับ แล้วก็ อีกลานหนึ่งก็ ลานเมืองตากครับ ฝั่งนี้นะครับ ลานเยอะครับ สำหรับเต็นท์พื้นถือว่าเยอะครับ ฝั่งนี้ก็ กางได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูครับ มันจะเป็นเข้ามาถึงแล้วมันจะมีลานซ้ายมือขวามือ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับ นี่ครับ เป็นลานหญ้าเขียวๆ ใต้ต้นสนสวยๆนะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็เป็นลานเหมือนกัน ก็คือเข้ามาทั้งสองฝั่งก็ กางเต็นท์ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็นลานจอดรถครับ เหมือนลานนี้จะเป็นลานที่ ได้รับความนิยมนะครับ ส่วนลานซ้ายมือชื่อลานสวนสน นี่ครับยาวๆเลยสองฝั่ง จนถึงหน้าที่ทำการตรงโน้นนะครับโน้นครับกับศูนย์ อันนี้เป็นมอเตอร์โฮมนะครับก็จอด มอเตอร์โฮมจอดตรงนี้ กับเต็นท์หลังคาอีกคันหนึ่งก็จอดตรงนั้นสีดำ มีรถมาเราหลบหน่อย นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลาน ตรงนั้นก็จะเป็น หลังจากเต็นท์ก็เป็น ดอย อะไรนะ ชมดอยคาเฟ่กาแฟสด ส่วนซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำใหม่ รู้สึกจะเป็นห้องน้ำใหม่ ส่วนนี้ศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ ตากสิน ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศา นี่ครับ เรากางกันตรงนี้ ส่วนข้างหน้าจะเป็นที่ทำการครับ นะครับหมอก เรากางกันตรงนี้ เจ้าหน้าที่ให้กางแถวนี้นะครับ รองเท้าอ่ะ รองเท้าอยู่บนรถนู่น
ไอ้
ตาเอ
เด็ก ตื่นเช้า
ไหนน้องดารินตื่นแต่เช้า
ตื่นตั้งแต่ตีห้า
อาบน้ำแล้ว
ปลุกคนอื่นเขา
โอ้เปียกโอ้
อันนี้ชุดกินข้าว
โอ้โหชุดกินข้าวเดี๋ยว
อ่าป๊าป๊าเขาหาป๊าป๊าอยู่แป๊บนึง
โอ้ เออมามามาโอเค
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ไปหาถุงเท้า
ไหนน้องดารินเลย อุ้ยไปได้ลูก ใส่ชุดอะไรเนี่ยวันนี้อุ้ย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  ตาอี เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ย ไหนน้องดารินครับ ไหนน้องดารินเลย เป็นไรลูก <laughs>
ค่ะสำหรับทริปคุณครูพาเที่ยวนะคะทริปอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชนะคะ
อืม
จังหวัดตากใช่ไหมคะ
ใช่จังหวัดตากอืม
ตาก เอ่อ ห้องน้ำห้องน้ำพูดถึงห้องน้ำก่อนห้องน้ำเยอะมากนะคะมีหลายจุดใกล้ใกล้ๆกันด้วยนะคะทั้งห้องน้ำเก่าห้องน้ำใหม่ก็
อืม ห้องน้ำ ดีเลย
สภาพดีเกือบหมด
อืม
นะคะเอ่อลานก็เยอะเนาะ
ลานเยอะมีหลายมุมหลายแบบอืม
ลานมีหลายแบบให้ให้กางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถเต็นท์หรือเต็นท์เต็นท์พื้นอะไรก็มีให้เลือกหลายหลายมุมนะคะ
อืม
แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ
อ่าจุดชาร์จแบตโทรศัพท์
จุดชาร์จไฟอ่า
เออตรงข้ามร้านค้าสวัสดิการ
อืม
เออลองลองถามเจ้าหน้าที่ดูครับเพราะว่ามันต้องเดินลงไปหน่อยนึงชาร์จแบตชาร์จ
ค่ะ
power bank อะไรได้ครับที่นั่น พอมี
แล้วก็มี อ๋อหมอกเยอะมาก
เออหมอกฟุ้งทั้งคืน
หมอก
อากาศก็เย็นกำลังดี
อากาศเย็นกำลังดีไม่เย็นมาก
แต่ถ้าปลายปีน่าจะหนาวเลยล่ะเออ
อืม จุดชมวิวก็เห็นเขาไปถ่ายรูปกันเยอะนะแต่เราไม่ได้มีเวลาไปเนาะ
โอ้ เออเราพอดีเป็นอ่า
เป็นคืนหลังสุด
คืนสุดท้ายที่จะกลับบ้านโอเค
ของทริป ทริปยาวอะนะก็เลยไม่ได้พักก็เลยไม่ได้ไปถ่ายรูปเลยนะคะสำหรับทริปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวก็จะตียาวกลับบ้าน
ฝาก อ่า
กลับนครแล้ว
ใช่เดี๋ยวฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อไป
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
เย้บ๊ายบายฝากติดตามครูพาเที่ยวด้วยค่ะได้มารีบ๊ายบายลูก เย้